สวัสดีนะคะ วันนี้นะคะก็จะเป็นอาหารจากตลาดคำไฮนะคะ ที่เราไปมาเมื่อกี้นี้นะคะ นี่จะเป็นไส้กรอกนะคะ ร้านประจำเลยนะคะ คืออันละสิบบาทนะคะ ของเขาจะไม่ค่อยมีมันแทรกนะคะ แล้วนี้นะคะก็จะเป็นปลาโหลดปิ้งนะคะ ตอนที่เขาเอามานี่คือเสียบไม้นะคะ แต่เราออกแล้วนะคะ มีอยู่ประมาณหกตัว ไม้นี้นะคะ ราคาห้าสิบบาท ส่วนอันนี้นะคะก็คือเป็นหมกปลาซิวนะคะ หมกปลาซิวอันนี้คือ ยี่สิบห้าบาทนะคะ แล้ววันนี้เราซื้อเป็นน้ำพริกมาด้วยนะคะ อันนี้จะเป็นน้ำพริกเห็ดเข็มทองนะคะ ถุงนี้คือราคา ยี่สิบบาทนะคะ น้ำพริกเราก็ซื้อมาหลายเมนูเลย ส่วนอันนี้เป็นน้ำพริกตาแดงนะคะ อันนี้แบ่งครึ่งมานะคะ คือเขาจะตักถุงละยี่สิบบาท แต่นี้ก็คืออยู่ที่ราคาสิบบาทนะ เมนูนี้นะคะก็คือเป็นส้มผักนะคะ ก็คือจะออกเปรี้ยวนะคะ คือถ้าไปตลาดคำไฮทุกครั้งนะคะ ก็จะต้องไปซื้อเมนูนี้มาทานกับน้ำพริกนะคะ ก็ราคา ยี่สิบบาทนะคะ เราเทได้ถ้วยนึงเลย ตอนแรกก็จะมีน้ำอยู่นะคะ เราถ่ายน้ำออกแล้วนะคะ อาหารของเราวันนี้ก็ทานกับข้าวเหนียวนะคะ ข้าวเหนียวนี้เราก็ซื้อมาในราคา สิบบาทนะคะ มีน้ำพริกก็ต้องมีผักนะคะ อันนี้จะเป็นกระเจี๊ยบสดนะคะ อันนี้ก็เป็นแตงกวานะคะ กระเจี๊ยบคือถ้าเข้าไปตลาดคำไฮ ถ้าคนไหนเคยเข้าไปตลาดคำไฮนะคะ ก็จะรู้เลยนะคะ อยู่ซ้ายมือนะคะ อันนี้กระเจี๊ยบนะคะ คือเราจะทานสดนะคะ แล้วก็แตงกวาถุงละยี่สิบบาทนะคะ อันนี้แบ่งมา อันนี้ถั่วนะคะ พอดีมันอยู่ตู้เย็นประมาณอาทิตย์แล้วอาทิตย์กว่าแล้วนะคะ ก็ทานกับน้ำพริกนะคะ ถ้าทานจะอร่อยนะคะ เมนูนี้นะคะก็คือเราซื้อที่เป็นเอ็นแก้วนะคะ กับหูนะคะ ในส่วนของหูวัวนะคะ ที่เขาต้มไว้แล้วนะคะ มาทำเป็นต้มแซ่บนะคะ ซึ่งเราซื้อมาอย่างละถุงนะคะ ก็คือในราคาหนึ่งร้อยสิบบาทนะคะ แล้วเราก็ต้มได้หนึ่งหม้อเลยนะคะ สามารถตักแบบนี้นะคะ ได้ สามถึงสี่ ถ้วยเลย ก็เป็นมื้อเย็นนะคะ ก็ทานข้าวด้วยกันนะคะ วันนี้ก็ได้ทานข้าวหลากหลายเลยทีเดียว หลังมื้อเย็นนะคะ เราก็มาทานองุ่นกันนะคะ อันนี้เป็นองุ่นไข่ปลานะคะ อันนี้เราซื้อมาในกิโลละ แปดสิบบาทนะคะ องุ่นไข่ปลา ก็หวานนะคะ ใครชอบผลไม้รสชาติหวานก็สามารถทานได้นะคะ ส่วนอีกอันนึงนะคะ ก็เป็นองุ่น อ่า แม่มดนะคะ อันนี้เราซื้อมาในกิโลละหนึ่งร้อยหกสิบบาทนะคะ ที่ตลาดคำไฮนะคะ ก็ทานเป็นมื้อเย็นนะคะ ก็คือหลังมื้อเย็นผลไม้นะคะ อันนี้ก็คือก็ไม่ค่อยหวานมาก ถ้าสู้ไข่ปลา ไข่ปลาจะหวานกว่านะคะ อันนี้แม่มดนะคะ ข้าวโพดนะคะ อันนี้เป็นข้าวโพดข้าวเหนียวนะคะ ที่เราซื้อมาจากอำเภอบ้านฝางนะคะ ก็ห้าสิบบาทในวันนี้นะคะ เราก็จะอยู่อ่ามีอยู่ทั้งหมดกี่ฝักหนึ่งหนึ่งสองสาม ทั้งหมดเจ็ดฝักนะคะ ฝักเขาจะไม่ใหญ่นะคะ ข้าวโพดข้าวโพดข้าวเหนียวข้าวโพดอ่อนเลยนะคะ อันนี้คืออ่าเขาจะขายตามข้างทางนะคะ ถ้าใครเคยมาจังหวัดขอนแก่นนะคะอำเภอบ้านฝางนะคะ คือถุงนึงเนี่ยห้าสิบบาท ถ้าเป็นฝักใหญ่ก็จะมีประมาณสี่ถึงห้าฝักนะคะ แล้วฝักเล็กก็จะประมาณเจ็ด เจ็ดฝักนะคะ อันนี้เราแกะแล้วนะคะ ตอนแรกเขายังไม่ได้แกะ จะมีเปลือกอยู่นะคะ อันนี้เราแกะใส่จานแล้วนะคะ เตรียมทานสำหรับวันนี้เลย